สวยเฮ้ยเ้ยอดกัล้เฮ้ยเตาไว้ตลแล้วัวก่งเลยอะออ้ยเฮ้โอ๊ยต่าไว้ตลกแล้วไปไปดคือคุณนม่บอกห้าไม้ตายอะคุณก็ไม่

เข้าที่แล้วว่ะล้างแล้วโวยเฮ้โอ้โผอลผ่านมาเข้าที่แล้ใกล้ที่ว้ายนี่ก็โอ้ยล็แฝงล็อกแฝลอกแฝงของบอเลยโว้ย một hai ba bốn năm ủa dừng đấy rồi, Được rồi. Ủa, rồi ตัลางแล้วหนึ่องสามสี่อ้คุณมันตัวร้ายว่ะจับไปเอะไรนะอ้องพอร้องอ้องสามสี่ห้าใช่ไหมครับอย่ก็โอ้ย

đổ một trăm hai mươi, đổ một trăm hai mươi, đổ một trăm hai mươi, สนะไม่ดีเลยวะเ๋ยบไปเซตแรดีนดีก็ไปแทงก็ไแทงน็อตแค่ต้นโ้หนึ่งสองสามสี่ห้าแยกครับวางน่อยบวกไปเซตแรดี uh> ๋ด er ีก็ 1 2 3 5เัดไปได้ครับเดดีโก้โอ้ย้สองูนนะครับเปี่ยนทานก็ได้เดีใจไม่ดีเลยเม่ดีบอกให้ใช้ภากอนเพลิงแข็งก็ไม่ใช่ใช้ประเทศไทยไม่ได้แล้วละลายบน้วดับนี้ ร้อนจัดเสือดีดึงสองสามสี่ห้าแยกครับสนามเสื่อนครับร้อนเลยครับเสือดีโกู้ไปเลยครับโอ้แยร้อนทั้งคู่คู่เลยอันนี้ไงเขาวิ่ง์ถ่วงเวลาไงหมดเวลาครับ